อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์นะคะวันนี้ครั้งที่แปดสัปดาห์ที่แปดแล้วนะคะ บทที่สี่ ว่าด้วยเรื่อง Perkembangbiakan Perkembangbiakan tumbuhan ถ้าแปลตามตัวก็คือ การเบ่งบานการเจริญเติบโตแต่ถ้า แปลในภาษาไทยให้เข้าใจง่ายๆก็คือประมาณว่าอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะ คำศัพท์มาดูคำศัพท์กันนะคะ Perbendaharaan kata มันมีคำศัพท์ที่ง่ายและมันมีคำศัพท์ที่ยากก็คืออธิบายอธิบายคำศัพท์ที่เหมือนกันนะคะข้อที่หนึ่งอ่านว่า baik baik แปลว่าดีงอกงามเติบโต มันมีอีกสองคำมามันมีอีกสองคำที่ความหมายใกล้เคียงกันคืออะไรนักเรียนเขียนในใบงานตอบมาเลยนะคะ ข้อที่สอง Melestarikan Melestarikan อ่านว่า Melestarikan แปลว่าอนุรักษ์ไม่เปลี่ยนแปลง ก็คือคงเดิมต่อให้มันเปลี่ยนแปลงเราก็มีสิ่งที่ชดเชยถ้าเราดูแลธรรมชาติธรรมชาติก็จะดูแลดูแลเรานะคะเราไม่ทำลายธรรมชาตินะคะ มีคำที่เหมือนกันคือคำว่าอะไรดูดีๆนะคะ คำที่สาม อ่านว่า Lingkungan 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 ก็คือรอบๆสิ่งแวดล้อมปัจจัยสิ่งรอบๆอะค่ะ มีความหมายที่คล้ายกันอยู่สองคำ ให้นักเรียนเขียนตอบมาเลยนะคะแล้วอย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่บันทึกในไลน์อัลบั้ม ประจำชั้นของวิชามลายูได้เลยนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะขอให้นักเรียนทุกคนเชื่อฟังพ่อแม่เป็นเด็กดีของพ่อแม่ด้วยนะคะวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์